สวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำโรงแรมดูดีหรูในตัวเมืองหัวหินนะครับวันนี้ผมมาที่โรงแรมเมเว่นหัวหินนะครับดู ลักษณะจะเป็นคล้ายๆ คอนโด low rise เนอะ จะอยู่ติดถนนเลยนะครับ อันนี้คือถนนหลักเลยไปทางเนี้ยมันจะไปตลาดหัวหินเนาะเมื่อคืนเนี่ยเดินไปละเขาบอกว่า700 เมตรแต่เดินจริงๆเนี่ยผมว่ามันใกล้มากเลยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ผมด้วยนะครับ ไปชมรายละเอียดกันครับ ตัวคอนโดเนี่ยที่จอดรถ ใต้ตึกเนี่ยจะไม่เยอะนะ แต่ว่าเขามีที่จอดรถ ข้างๆตึกอีกทีหนึ่งข้างๆคอนโดเขานะครับเขาบอกว่ารปภเขาจะเดินไป เนี่ยเขาก็จะมีที่จอดรถข้างๆเนี้ยเขาบอกรปภเขาก็จะมาเดินดูตลอดเนาะ ตรงนี้จะเป็นคอนโดนะครับ น่าจะเจ้าของเดียวกันผมเลี้ยวผิดไปทีละ คนอื่นอย่าเลี้ยวผิดนะซอยแรกเนี่ย มันจะเป็นของคอนโดเนาะ สีก็คล้ายๆกันชื่อก็คล้ายๆกันอันนี้จะเป็นมาเวส แต่ของเราเนี่ยจะเป็นเมเว่นเนาะ แล้วก็ ตัวโรงแรมเนี่ย สวยสะอาดเลยนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูห้อง ไม่รู้ว่าเพิ่งสร้างหรือเปล่านะแต่ผมว่าสร้างประมาณ3-4 ปีได้แล้วแหละ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นบาร์เนาะกลางคืนเปิดมานี่แบบสวยมาก น่านั่งมากนะครับ สำหรับใครที่อยากหาที่พักในเมืองเนี่ย จอดแล้วก็ เดินไปตลาดหัวหินตลาดโต้รุ่งได้เนาะแล้วก็เดินไปไหนมาไหนไม่ต้องขับรถนะครับเพราะว่าเส้นตรงนี้เนี่ยกลางคืนเนี่ยรถมันจะติดมาก ติดยาวเลย ฝั่งตรงข้ามจะไม่ติดนะพอยูเทิร์นกลับมาปุ๊บเนี่ย มันจะติดเลยอะติดยาวเลยอะ ก็ แล้วก็ที่จอดรถน้อยด้วยเนาะก็ไม่เหมาะที่จะ ขับออกไปไหนมาไหนก็จอดแล้วมันเดินได้ไม่ไกล นิดเดียวเองสะดวกมาก ก็เดี๋ยวพาไปดูข้างในคร่าวๆนะครับ จะเห็นความสวยของโรงแรมเนาะ ก็ นอนมาแล้วคืนหนึ่งประทับใจก็เลยจะอยากจะมาแนะนำนะครับ อันนี้จะเป็นบริเวณที่จอดรถที่บอกว่าที่จอดรถจะไม่เยอะเนาะ แต่ว่ามีด้านข้างให้จอดได้นะครับ นี่ด้านข้างโรงแรมนะครับ เขาก็จะมีสระว่ายน้ำ แต่สระที่นี่จะไม่ใหญ่นะ แต่ก็ว่ายได้ เป็นสระสวยๆ นี่ดู ลิฟต์ที่นี่เขาจะล็อกชั้นนะครับ ต้องเอาคีย์การ์ดห้องเรามาแตะก่อนแล้วถึงจะกดชั้นนั้นได้ เนี่ยกดชั้นอื่นไม่ได้นะ อ๋อกดได้ ชิบหาย เนี่ยกดชั้น4ไม่ได้ชั้น3อาจจะเป็นส่วนกลาง ชั้น6เนี่ยกดไม่ได้เห็นปะ อ๋อชั้น3เปิดได้ครับเป็น fitness center kids club นี่มีห้อง kids club เล็กๆน่ารักน่ารัก มีฟิตเนสสัก3เครื่อง โอเคนะ ไม่ขี้เหร่นะ นี่ได้วิวคอนโดเขา ดูบริเวณทางไปห้องพัก สวยหรู นี่ให้ดูห้องโดยรวมก่อน ห้องสวยมาก เดี๋ยวให้ดู ระเบียงกว้างมาก ก็เป็นวิวเมืองนะ เขาบอกว่าเดินไปตลาดหัวหินเนี่ยเดินไปทางเนี้ย ประมาณ700 เมตร นี้เป็นอะไรเปิดดู แกะเก็บของไม่มีอะไร แล้วก็ ตู้เย็น เก็บเป็นสัดส่วน ก็มี ตู้เสื้อผ้า มีเซฟให้ ดูห้องน้ำ ห้องน้ำไม่ใหญ่มากไม่มีอ่างนะแต่ก็ดูแบบสะอาดเลยอะ รอยยาแนวยังขาวจั๊วะอยู่เลย ราคาไม่แพงอยู่ในเมืองใครสนใจก็ติดต่อโรงแรมได้ สำหรับอาหารเช้าก็มีให้เลือกหลายเมนูนะครับ อ้อลืมบอกไปว่าตัวโรงแรมเนี่ย เข้าร่วมโครงการเราเที่ยวด้วยกันด้วยนะครับ แล้วก็ทริปนี้ของผมนั้นเนี่ยจ่ายเงินเองนะครับ ไม่มีสปอนเซอร์นะครับ ดังนั้นผมก็ไม่มีเหตุผลที่จะต้องไปอวยโรงแรมเนาะ สำหรับตัวโรงแรมเองเนี่ยติดถนนใหญ่นะครับ มันก็มีข้อเสียบ้าง คือกลางคืนเนี่ยอาจจะมีเสียงมอเตอร์ไซค์แว้นเสียงดังเข้ามาบ้างนะครับ ก็ยังไงถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ผัดผักเขาอร่อยนะ